6 คำถามที่ทำให้คุณรู้จักรถ ATV Sniper 125 มากยิ่งขึ้น สวัสดีครับ ผมอาจารย์วสันต์เคไลออน ผมได้รวบรวมคำถามนะครับที่ถามมามากที่สุดจำนวน 6 ข้อ และในคลิปนี้ทางบริษัท K-Lion จึงได้มาตอบปัญหาท่านผู้ชมให้หายสงสัยและเข้าใจ รถ ATV Sniper 125 กินน้ำมันเชื้อเพลิงกี่กิโลเมตรต่อลิตร ทางบริษัท K-Lion ได้ทำการทดสอบในสนาม โดยการวิ่งเป็นรูปวงกลมเป็นจำนวน 28 รอบ โดยใช้อัตรากินน้ำมันคือ 28 กิโลเมตรต่อลิตรที่ความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถ ATV Sniper 125 รับน้ำหนักได้เท่าไหร่ และนั่ง 2 คนได้ไหม ถ้านั่งแล้วจะมีอาการอย่างไร รถ ATV Sniper 125 ทางโรงงานผู้ผลิตสามารถทำการออกแบบให้รับน้ำหนักได้ถึง 150 กิโลกรัมเป็นอย่างน้อย และสามารถนั่งได้ 2 คน โดยไม่มีอาการส่ายโคลงแต่อย่างใด รถ ATV Sniper 125 ขึ้นเนินลาดชัน 45 องศาได้หรือไม่ รถ ATV Sniper 125 ถูกออกแบบมาให้มีเครื่องยนต์ที่มีแรงบิดสูงในรอบต่ำจากทางโรงงานผู้ผลิต ดังนั้นการขึ้นเนินลาดชันตั้งแต่ 0 ถึง 45 องศาเป็นไปอย่างสบายๆ และขับเคลื่อนได้อย่างง่ายๆ แต่ถ้าหากผู้ขี่มีทักษะในการขี่สูงสามารถขับขี่ได้จนถึง 60 องศาอีกด้วย รถ ATV Sniper 125 ติดพ่วงได้ไหม และสามารถบรรทุกน้ำหนักได้เท่าไหร่ รถ ATV Sniper 125 ทางโรงงานผู้ผลิตออกแบบมาเพื่อให้มีหัวบอลลากจูงขนาด 2 นิ้ว ใช้ในการลากพ่วง และในการลากพ่วงนั้นสามารถรับน้ำหนักได้โดยการลากพ่วงในทางเรียบ สามารถรับได้ถึง 300 กิโลกรัมและในการขึ้นทางลาดชัน สามารถลากจูงได้ 150 กิโลกรัมได้อย่างสบายๆ รถ ATV Sniper 125 ความเร็วสูงสุดอยู่ที่เท่าไหร่ รถ ATV Sniper 125 ทางโรงงานผู้ผลิตได้กำหนดสเปคของความเร็วสูงสุดคือ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่ถ้าหากผู้ขับขี่สามารถที่จะทำการขับขี่เพื่อความต้องการแรงบิดสูงสุดในรอบต่ำจะสามารถขับได้ที่ความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงดีที่สุด รถ ATV Sniper 125 ลุยน้ำได้หรือไม่ รถ ATV Sniper 125 ทางบริษัท K-Lion ได้ทำการทดสอบสมรรถนะในการลุยน้ำของรถ ATV Sniper 125 แล้ว ผลลัพธ์ก็คือสามารถลุยน้ำได้ไม่ต่ำกว่าครึ่งล้อหรือ 15 เซนติเมตร แต่ถ้าผู้ขับขี่มีทักษะก็สามารถที่จะทำการลุยได้ในอัตราที่ลึกกว่านี้เล็กน้อย และทั้งหมดนี้ก็คือคำตอบสำหรับคำถามจากผู้ชมทางบ้าน และถ้าผู้ชมทางบ้านมีความสงสัยหรือต้องการถามข้อมูลเพิ่มเติม ก็สามารถติดต่อเข้ามาหรือคอมเมนต์เข้ามาที่เพจ K-Lion และสำหรับในคลิปนี้ผมคงต้องลาไปก่อน สวัสดีครับ